เวลาจะให้ใคร หลงรักคุณมากขึ้น ให้ตั้งคำถามในลักษณะที่เราได้ประโยชน์คำถามประเภทนี้เราเรียกว่าคำถาม yes and yes สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำพลาดในการทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือแฟนเริ่มที่จะหมดรัก คือการที่คุณไปถามว่ารักฉันไหม ซึ่งคำถามนี้มันเป็นคำถามลักษณะ yes หรือ no เราควรที่จะตั้งคำถามประเภทที่ได้ผลประโยชน์ทั้งสองคำตอบ เช่น เอ๊ะเนี่ย คุณรักฉันหรือคุณเนี่ยหลงเสน่ห์ฉันกันแน่ ไม่ว่าคำตอบจะเป็น1หรือ2จะทำให้เขารู้สึกดีกับเรามาก เช่น นี่คุณโทรมาหาฉันเนี่ย คุณคิดถึงฉันหรือคุณเป็นห่วงฉันกันแน่ ไม่ว่าสมองของอีกฝ่ายจะตอบเป็นคำตอบลักษณะไหน ก็รู้สึกดีกับคุณทั้งสองคำตอบ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ